อย่าลืมร้องด้วยนะ
แน่นอนครับ
เฟดเพลงลง ตบมือด้วยนะครับ
ก็สาธิตยาวไปเลยหมดกาวมาที่ เดี๋ยวเราทำขวาหมดพร้อมๆกันนะ
โลกคุณละคร
คนใส่เต็มคนใส่ไม่เต็มหวานนะครับ เป็นของที่หาดูยากมากครับหาดูที่ไหนไม่ได้นะ เออแล้วสบายทำท่าไงเก็บตังค์ไว้ได้แล้วเนี่ย
ตอนท้ายโชว์กัน
ถามว่ากินไหม
ปกติเลย
ถามว่ากินทุกวัน
รอให้เพลงเสร็จเอง
ไม่
ไปเดินคู่กันนี่ใครไม่มองนี่ให้ถีบเลย
กินไม่ลง
หาดูยากสี่ตัวเนี่ยครับผม
ได้ลมเลย
โอ้โห เตรียมตัวนะครับครับผม เดี๋ยวพี่บอลเขาช่วงท้ายเนาะ
บนสามสิบข้างล่างแม่งก็เพิ่งสามสิบ ให้อาบอกสามสิบวิตั้งนาน
กินไหม
เตรียมตัวครับ
จะเอาไหม ไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอา
สนับสนุนโดยน้ำยาปรับผ้านุ่ม Essence Fresh and Soft ดับเบิลนุ่มหอมสดชื่น ชอบชิมชิลกับเมืองไทยประกันชีวิต
ห้าสี่สามสอง
สุขกันเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า แต่มาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสัยคนเราคนเรา โลกละครอย่าเอาเลยสุขทุกข์ยังไงรักเราเป็นเช่นไร ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสัยสู้มันเป็นไร ฉันสังราญ ดวงใจ ลืมทุกไป ทำให้ใจ เรา สุขใจดี อย่ามัว อย่าลังเลรีบตามใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยืนเพียงชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนลงไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
พอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับนักแสดงจากสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลนะครับหนึ่งในดวงใจด้วยนะครับแนะนำตัวเลยจ้ะคนแรกเป็นใครจ้าน้องอ่ะ
สวัสดีค่ะซานิค่ะ
โอ้แอบมากเลย
น้องใส่ชุดแบบนี้องค์องค์ชุดก็เลยต้องลง
องค์ลงองค์ลง
องค์ลงเล่นเป็นใครในเรื่อง
เป็นรตีค่ะ
รตีเล่นคู่ใคร
เล่นคู่กับพี่ซีสีวัฒน์ค่ะ
วันนี้พี่ตีไม่มาคนต่อไปครับ
ผมครับต้นครับผม
รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นชาติชายครับผม
ชาติชาย
ชาติชายนะครับ
คู่ใครในเรื่อง
คู่กับปุยฝ้ายไม่ได้มาเหมือนกัน
ปุยฝ้ายก็ไม่มา
ก็เลยต้องคู่กับรตีก่อน
อ่า
นอกบทก่อน
แล้วสองคนถัดไปนะจะบอกว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคุณ แนะนำชื่อนามสกุลจริงเลย
ผมชื่อปาล์มครับผมธัญวิทย์เจนอักษรครับเป็นบุตรคนที่สองของภรรยาคนแรกของคุณสุริเนศรครับ
อ้าวโอ้โหก็ไม่น่าใส่ขนาดนั้น
แต่ว่าภรรยาคนแรกนี่คือคนเดียว
อ๋อ
เสียงหล่อเหมือนพ่อเขาเลยอ่ะ
นอกจากเล่นละครเวทีก็ยังเป็นนักพากย์ด้วยอาชีพเสริมนะฮะเสียงหล่อจริง
ไหนก็ลองพากย์หน่อยสิ
ภาพสิงต้อนต้อนพูด
สวัสดีครับวันนี้นะครับ
วันเป็นลูกไม่ต้องพูดเองนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาเฟ่ไหม
คนต่อไปนี่
เออสวัสดีครับนี่คนนี้ไม่มีคนนี้ไม่ได้เพราะคนขาดคนนี้จะขาดรสชาติเพราะเขาคือน้องแม็กกี้
เอ้ยคาเฟ่ไหมเป็นคาเฟ่ไหม
ให้เขาแนะนำดีกว่า
แม็กกี้ชื่ออะไรคะ
ค่ะก็แม็กกี้นะคะอาภาภาวิไลค่ะ
อ๋อดีมากเลย
ของ
อ๋อ
พ่อเขาดูอยู่พ่อ
ไม่เป็นไรที่อยากมาอยู่ใกล้
ถามน้องเขาบ้างไหม
ๆเล่นรับบทเป็นใครครับ
ได้รับบทเป็นพัดสอนค่ะ
พระสอน
ใช่ค่ะ
ทำไมโทนเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมโทนเสียงต้องเปลี่ยนเวลาพูด
อยู่ฝั่งนู้นไงสนิทเกิน
สวยจังเลย
เรื่องราวมันเป็นยังไงหนึ่งในดวงใจใครเล่าให้ฟังได้บ้าง
ต้อนครับเล่าเล่าเรื่องได้ดีมาก
อ้าว ได้ครับผม
ที่จริงเรื่องราวเนี่ยก็คือเป็นเป็นกลุ่มเพื่อนค่ะเป็นเป็นเรื่องราวที่จะเสนอช่วงในวัยเป็นมหาลัย
ครับ
เราก็จะมีกลุ่มเพื่อนเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะมีแบบความรักต่อกัน
ผมจริงผมจริงแต่เป็นผมจริงของคนอื่นเอามาแปะบนหัว
กินสาหร่ายมาหูเราเลย
อะไร
อ่ะถึงถึงเรื่องราวความรัก
เรื่องราวความรัก
ของกลุ่มหญิงชายแล้ว
หญิงชายแล้วก็จะมีแบบแบบปมขัดแย้งก็คือเหมือนเรารักกับคนนี้ไม่ได้เพราะว่าเขารักกับเพื่อนของเราชอบ
ตายแล้ว
จะเป็นแบบ
เป็นสองคู่เป็นอะไรอย่างนี้
แล้วพูดถึงการซ้อมมั่งตอนนี้เนี่ยซ้อมหนักยังไงไหมคะ
ตอนนี้ก็ก็ซ้อมหนักค่ะ เพราะว่าใกล้จะได้แล้วค่ะ
เล่นเมื่อไหร่เล่นเมื่อไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
จนถึง วันวาเลนไทน์พอดีนะครับผม
เป็นไง ไม่ใช่
สิบสี่
เอาเราเราเราตอนนั้นสิบสี่เหรอครับ
ครับผม
อืมครับผม
นั่นไม่ผมฮาแล้วเนี่ยผมเล่นเขาหัวเราะกัน
ใช่
นี่เอ่อต้อนผ่านงานละครมาแล้วละครเวที
ได้ ครับผม
น้องปาล์ม
ครับ
เคยผ่านงานเวทีไหมละครเวทีไหม
ละครเวทีนี้เล่นแทบจะทุกปีอยู่แล้วครับสมัยเรียนมหาวิทยาลัยครับแต่ว่า
อ๋อแต่นี่คือเป็นเป็น production แบบว่ามหาลัย
ครับผม
แต่นี่คือเป็น production ใหญ่
เรื่องแรก
ครั้งแรก
อันนี้ก็เก่งเลย
ครับ ธรรมดาครับ
แล้วน้องแม็กกี้ล่ะคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน
เรื่องแรกเลยค่ะ
นู่น
เรื่องแรก
เรื่องแรกหนักใจไหมคุณ สุนทราภรณ์กับร็อกเกอร์สาวนี่มันแบบ
มันคนละขั้วเลยค่ะคนละขั้วเลยคือคือพอเราเรามาทำงานจริงๆเรามาเริ่มเริ่มลองฟังเพลงอย่างแรกนะฟังเพลงปุ๊บรู้สึกว่า โอ้โหไม่ใช่ทางละ ยากมาก
อย่าร้องไห้มันมาขนาดนี้แล้ว
กดดันมันกดดันมาก
มันไม่สามารถก้าวก้าวขาออกมาได้แล้ว
มีอะไร มีอะไร
ไม่ก้าวไม่ทันแล้วก้าวไม่ทันแล้วแต่เรา
มันจะเล่นแล้วมันจะ
มันจะเล่นแล้ว
เราเราใช้ความเพียรไง
เออ
ใช้ความเพียรอย่างเดียว
เราแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบการร้องใหม่การหายใจใหม่คือคือเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยเป็นเพลงที่ยากอย่างหนึ่งคือ
อืม
อ่า
เวลาเราร้องเราต้องร้องเอื้อนและยาวทั้งหมดทั้งประโยค
อืม
ซึ่งแบบพอพอเราได้จุดตรงนี้มันเหมือนแบบเราต้องเก็บแบบ ทุกอย่างกักลม แล้วลมเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุณไม่ต้องกดดันนะจริงๆเพราะทุกคนจับตามองคุณนะผิดไม่ได้นะ
ถูกต้อง
อ๋อ
แต่ห้ามกดดัน
ก็ก็คุณไม่ต้องเพราะคุณพูดให้หายกดดัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโทษเราโทษผู้กำกับได้
ทำไมอ่ะ
นะ
ผู้กำกับเป็นใคร
พี่เจี๊ยบค่ะพี่เจี๊ยบ
เออ
พี่เจี๊ยบวัชระปานเอี่ยม
อ๋
นะฮะ
ครับผม
โอ้เขาเป็นนักร้องด้วยนะ
อ
ใช่
อ่าเฉลี่ยใช่ไหมพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
เฉลี่ยครับเราผูกพันกับเฉลี่ยนะพี่บอย
ถูกต้องฮะมันยุคเราโตมันก็เฉลี่ย
ไม่หนังฝันไงที่เราเล่นกันไง
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
อ่า
ย้อนย้อนไปอดีตแล้ว
ย้อนมาก
มันย้อนไปอดีตเกินละ
พี่เจี๊ยบเป็นยังไงบ้างบรรยากาศการกำกับภาพยนตร์ไม่มา
พี่เจี๊ยบไม่ดุเลยพี่เจี๊ยบสนุก
สนุกมาก
สนุกมากครับสนุกเกินไปครับบางทีก็ ล้อเล่นผมล้อเล่นนะครับคือ
แล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดมุกใหม่ๆอะไรต่างๆนานา
ใช่
แล้วแล้วเราบางทีเราคิดเราเราคิดจนมันดูเยอะเกินไปพี่เจี๊ยบก็จะบอกว่าเออพอนะบางทีละครมันเป็นละครรัก
มาใช้ได้ตลอด
มันไม่ใช่ละครตลกมาก
คือเหมือนแบบสบายๆไงถึงแม้จะแบบบางคน
ครับ
แล้วเนี่ย
อาจจะฮะ
แล้วทุกคนจะต้องมาทั้งร้องทั้งเต้น blocking บท
ฮะ ครับ
ทุกอย่างมารวมกันยังไงอ่ะมันมันมันประสานกันยากไหมอะไรยังไง
ยาก
สบายเนาะ
บอกแล้ว
เอ่อ
เดี๋ยวเจอพี่หนวด
ผมมีความสามารถในเรื่องเกี่ยวกับการเต้นเนี่ยเท่ากับติดลบ
เจอพี่หนวด
ตอนนี้ครับ
ปัจจุบันนี้ก็
ตกลงเข้ามาดีๆมาเถอะ
หลังจากซ้อมมาสามเดือนแล้วตอนนี้ก็เท่ากับหนึ่งแล้วครับ
เฮ้ยเขาบอกเขาดีๆทำได้
เล่นแล้ว
ทำได้ครับทำได้ครับ
น้องเมย์ก็ได้สบายมากเต้น
สบายค่ะเต้นอะฉิวเลยค่ะ
เหรอแล้วร้องอ่ะ
ร้อง
ร้องก็ฉิว
ร้องก็ฉิวค่ะ
โอเค
ให้ย้ำเรื่องของวันเวลา
พี่ต้อนพี่ต้อนเออเล่นเมื่อไหร่อะไรยังไง
ยี่สิบเจ็ดครับผมยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะฮะจนถึงสิบสองกุมภาพันธ์
กี่รอบการแสดงครับ
กี่รอบครับพี่ปาล์มครับ
เก้ารอบครับผม
ในวันเดียวกันนะคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
อันนั้นเยอะไปครับ
จองบัตรที่ไหนครับ
จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ พี ที วี และทางการไปรษณีย์ทั่วประเทศนะครับผม
ขนาดนั้นเลยครับ
โอ้โห
เล่นที่ไหนครับ
เราเล่นที่เอ็มเธียเตอร์นะคะถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ
ครับผมจอดรถที่ไหนครับแม็กกี้
ก็จอดที่ลานจอดรถ
จอดที่ลานสิคะคงไม่ได้จอดข้างที่นั่งหรอกนะคะ
อ่ะและทีมอ่าแล้วเขาบอกว่าทีมนักแสดงไม่ได้มาตัวเปล่าๆนะยังมีบัตรมาให้สองพิธีกรด้วยอ่ะ
อ้าว
แจก
เรา
ไม่ได้มาไม่ได้มาเปล่า
เรามีแจกทั้งหมดสิบคู่
เอามาขาย
ครับ
ยี่สิบบาทเอามาขายด้วยเอามาแจกแฟนรายการ
อันนี้แจก
มาแจกมาแจก
บันเทิงห้า
แจกแจกคุณพ่อคุณแม่ที่เขาดูอยู่
มาแจก
นี่เลิกซักผ้าเลิกทำกับข้าวแล้วเนี่ย
อ๋อ แม่จ๋าเขาแจกอาจารย์แม่จ๋า
แม่จ๋าพ่อจ๋าฟังทางนี้
จับ
วันนี้เรามีสิบคู่นะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า
ครับ
นะฮะเรามาแจกกันนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปใน Facebook นะฮะว่าเราจะแจกยังไงนะแม่จ๋าพ่อจ๋าไปฝึกเล่น Facebook นะแม่จ๋าพ่อจ๋า
โอเค
ทวิตกันได้
ทวิตเตอร์ด้วยทวิตเตอร์ด้วย
ทวิตไม่ต้องมันจะยากไป
โอเค
ไม่ใช่ทวิตนี่คือทีมงานเรายังเล่นไม่เป็น
เออฝากผลงานนิดนึงเชิญชวนให้มาดูหนึ่งในดวงใจหน่อย
ครับครับคุณปาล์มครับผม
เอา
เอ่อ
ก็แกจะโยนให้คนอื่นอย่างเดียวเลยเนี่ย
ถ้าใครนะครับที่รักที่ชอบในเสียงดนตรีนะครับไม่ว่าจะแนวไหนก็ตามเนี่ยละครเรื่องนี้เนี่ยเอาดนตรีมาผสมผสานกับเรื่องราวของของความรักระหว่างคู่หนุ่มสาวได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ปรุงแต่งได้อย่างดีมากเลยทีเดียวนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ก็อยากเชิญชวนนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋า
พ่อจ๋าแม่จ๋าได้
พ่อจ๋าแม่จ๋า
จริงๆพูดถึงแม่จ๋าคือวัยรุ่นก็ได้วัยพวกเรานี่แหละก็ได้ได้หมดเลยเพราะว่าเรื่องละครเนี่ยมันมีหลากหลายมากวาไรตี้มากไม่ใช่แต่คิดว่าเฮ้ยสุนทราภรณ์จะต้องเป็นคนแก่เท่านั้นนะ
วัยรุ่นก็ได้ครับ ใช่ครับ
ฮะ
จริงๆแล้วผมว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ซานิขอขอเกริ่นเพลงนิดนึงว่ามีเพลงอะไรใหม่ๆเพราะว่า สี่เอ่อเพราะว่าภาคที่แล้วนะกว่าจะรักกันได้เนี่ยกับเรื่องนี้เนี่ยเพลงไม่เหมือนกันเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะอย่างอย่าง
ได้
อันเพลงแรกเลยนะคะที่เป็นเพลงเด่นๆของเรื่องเลยเราชื่อเรื่องหนึ่งในดวงใจอยู่แล้วก็ต้องเป็นเพลงนี้หนึ่งในดวงใจนะคะมีเพลงกังวล
ครับ
หนึ่งในดวงใจคือเธอ
รัก
ไม่ใช่
รักเธอ
ไม่ใช่ครับใช่ครับมีคนเพลงครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็แล้วก็ยังมีเพลงเอ่อมั่นใจไม่รักอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่จริงยังมีอีกมากมายยังมีที่จริงเอ่อมีมีกลุ่มที่เป็นแสดงเป็นพ่อแม่ด้วยมีพี่ท็อปนะคะมีพี่ผัดไทยมีพี่
อืม โอ้ตัวฮามากันเต็ม
แล้วก็มีพี่หนุ่มสันติสุข
อ่า
โอ้ย
โอ้ต้องไปติดตามติดตามกันนะครับ
ตามแน่
ค่ะอ่าวันนี้นะคะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะนักแสดงหนึ่งในดวงใจ
ครับ
The Musical นะคะขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคร
เลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับผ
ับ
ขอบคุณ
มขอบคุณ
ะ
สำหรับช่วงอาราบิกยามเช้านี้นะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
แน่นอนที่สุดนะฮะขอให้เต็มนะฮะเต็มการโชว์เลย
ส่วนช่วงหน้านะคะใครชื่นชอบการทำอาหารรอยไทยไอเดียรอยอยู่ค่ะ
ปีไก่ยัดไส้ซอสมะนาว
โอ้ย นี่ตื่นเต้นเลย
โอเคชนเลยนะ
หัวใครหัวใคร
เคยถ่ายได้บ้าง
นี่ถ้าเราไปด้วยกันหมดแล้วก็มันหลุด
เจอผู้หมวด
หอมหอมหอม
ชนอะไรชนตะกุ๊บอ่ะ ตะกุ๊บจบ
มีอีกไหมครับพี่เมย์ สมกิจจะตกหล่นนะครับ
มันไม่เสียหรอกปุ่มแม่ง ไม่รู้ใคร
มีเพิ่มเวลา
ลงไปข้างล่าง เออวันที่
ขอบคุณมากนะขอบคุณครับสู้ๆสู้
ปุ๊บลงมาเลย
ๆขอบคุณต้นหอมด้วยนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยทำไมครับโอ้โหตายแล้วเต็มเต็ม
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้องใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสัยความรักมันเรา โลกนี้ละครอย่าเอามาเลยสุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน เราต้อง อย่ามัวสงสัย ชาติสำราญ ดวงใจ ลืม ไป ทำให้ใจ อย่ามัวไม่รอ อย่าทำหน้าไม่ไม่พอใจชื่อ ชีพเธอดำรง อยู่ยงคงที่ ต่ออายุยืนยืนให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนต้องไป